ก็สำหรับ EP นี้นะครับใน EP ที่ 3 นะครับก็ แอดจะมารีวิวนะครับแกะกล่อง งานงานหนึ่งใน แอนิเมชันนะครับเรื่องเจ้าสาวผมเป็นแฝด5นะครับซึ่งยังอยู่ใน ซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าสาวแฝด5อยู่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า สินค้าเรื่องนี้ มันเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็อย่างซีรีส์เนี้ยกล่องเนี้ยที่แอดจะมาแกะกล่องเล่นในช่วงเนี้ยนะครับก็เป็นอีกงานหนึ่งที่บอกเลยว่า จะค่อนข้างหายากมากๆนะครับในตอนนี้แล้วก็ณวันนี้นะครับณวันนี้ก็คือเดือน5นะครับเดือน5วันที่เท่าไหร่ครับวันที่8นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ในเดือนนี้นะครับจะมีข่าวดีในเรื่องของเจ้าสาวแฝด5ก็คือ The Movie จะฉาย นะครับแต่เดี๋ยววันที่เนี่ยเดี๋ยวผมขอ confirm อีกที
ครับ ก็จากที่พี่ได้ ฟังคำถามของน้องมาแล้วเนาะต้องทำกันกับพี่วินใช่ไหมเนี่ย เออก็ ในส่วนของที่พี่วินพูดในคลิปที่น้องกำลังตัดอยู่เนี่ย ก็น่าจะเป็น กำหนดของญี่ปุ่นมากกว่าเนาะเพราะว่าญี่ปุ่นก็จะฉายวันที่ 20 พฤษภาเนาะ ส่วนของไทยก็จะ พูดไม่ได้นะ <laughs> พูดแล้ว เดี๋ยวโดนเนาะก็เอาเป็นว่า อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะเพราะว่าของไทย จะฉายแล้วเดือนที่5นะก็คือชี้แจงนะตรงนี้แทนที่วินเนี่ยแล้วกันเนาะว่า อันที่พี่วินพูดไปเนี่ยมันเป็นในส่วนของกำหนดฉายของญี่ปุ่น นะฮะ ส่วนกำหนดฉายของไทยนั้นใครอยากรู้สามารถไปดูที่ YouTube Short ของ ช่องบัฟมาคารอตนะฮะผมได้ทำ YouTube Short ไว้เรียบ
นะครับแต่เขาว่ากันว่าหลังมูวี่ฉายแล้วนะครับสินค้าเรื่องนี้ นะครับอาจจะทำให้หายากขึ้น นะครับหรืออาจจะราคาสูงขึ้น นะครับดังนั้นแอดเลยถึงอยากจะมาทำคลิปรีวิวตัวนี้ครับให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่กำลังสนใจนะครับอยู่เนี่ยก็จะได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ถ้าจะรีบตัดสินใจซื้อนะ แอดแนะนำจริงๆว่าต้องรีบก่อนที่ The Movie จะมานะครับ
เป็นรูปแม่บ้าน เนี่ยเป็นรูป
โอเค งั้นก็จริงๆเดิมทีแล้วเนี่ยอย่าง figure set ชุดเนี้ยนะครับแอดก็เคย ไปรีวิวในลักษณะของการที่พาไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ครั้งเนี้ยอยากจะมาให้ดูรีวิวเป็นวิดีโอนะครับแบบชัดๆเป็นรายคนเลยนะครับทั้ง5สาวเลยนะครับกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ก่อนที่จะมารีวิวจะมาดู ของเนี่ยนะครับก็ขอเล่าก่อนนะครับอย่าง figure set ชุดเนี้ยนะครับมาจากงานอิชิบังกุจินะครับก็คือในชื่อของ By Style นะครับซึ่งเป็นงานจับฉลากครับชุดแรกเลยของ เจ้าสาวผมเป็นแฝด5นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากชุดนี้ออกนะครับก็เริ่มมีงานจับฉลากของเจ้าสาวแฝด5เนี่ยทยอยออกเป็นระยะระยะเลยนะเรียกได้ว่าแทบจะทุก 3-6 เดือนเลยนะอย่างงานเนี้ยออกเมื่อวันที่8นะครับเดือน5ปี 2021นะครับก็คือปีที่แล้วนี้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเซตที่ออกเป็นเซตที่2นะครับคือเซตนี้คือเซตที่1นะ อันนี้แอดจะพูดถึง figure set นะยังไม่รวมงานจับฉลากที่เป็นรางวัลน่ารักน่ารักอื่นๆอีกนะครับ figure set ที่ออกต่อชุดที่2ก็คือจะเป็นเซต ที่ชื่อว่า With You นะครับซึ่งจะเป็นน้องๆใส่ชุดคล้ายๆซัมเมอร์นะครับซึ่งของออกไปแล้วเมื่อเดือน 11ปีที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ปีนี้นะครับ ข่าวดีก็คือเดือนที่7นะครับวันที่9นะครับเซต figure set งานจับฉลากอิชิบังคุจิเนี่ยก็จะออกเป็นเซตที่3นะครับในชื่อThe Knot of Happiness นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ย ชื่อภาพจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมารอติดตามที่เพจได้อีกทีหนึ่งเนอะว่ากันแล้วก็ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะติดตามการพาของเล่นไปเที่ยวนะก็อยากให้เข้าไปติดตามใน Facebook นะครับชื่อพาของเล่นไปเที่ยวนะครับตามชื่อด้านล่างนี้เลย นะครับชื่อพาของเล่นไปเที่ยวนะครับส่วนช่อง YouTube นะครับก็อยากให้กด Subscribe นะครับชื่อ Toysgotravel นะครับก็ที่นี่เลยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวแกะกล่องเล่นนะครับเนื่องจากของสะสมผมเยอะมากนะครับก็จะมาทยอยแบบแกะให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างแล้วก็จะมีคลิปที่แบบพาน้องๆพวกนี้ครับไปเที่ยว หลายๆที่ด้วยนะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับโอเคทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงงานจับฉลากนี้ใช่ไหมครับแล้วล่าสุดนะครับจากที่แอดอัปเดตมาแล้วเนี่ยล่าสุดนะครับเซตที่4ก็กำลังจะมาแล้วนะครับกำลังจะมาแล้วน้องๆจะมาในธีมของเอาเป็นว่าอุบไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเซตที่3ยังไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าเซตที่4เนี่ยมีแบบ รายละเอียดไปเปยมาบ้างแล้วนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยว เรามาดูเซตนี้กันนะครับว่าเดี๋ยวแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเซตเจ้าสาวทั้ง5เลยทีนี้อย่างที่บอกครับเซตเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยขนาด The Movie ยังไม่ฉายเนี่ยก็เริ่มหายากแล้วนะครับทำไมถึงหายากเพราะว่าน้องเนี่ยงานค่อนข้างดีมากๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวแอดขอตัวไปแกะสักแป๊บหนึ่งนะครับ แน่นโอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ แกะกล่องเรียบร้อยนะครับให้ แล้วก็มาวางเรียงกันแบบว่าภาพโปรโมทเลยนะ5คนนะครับไล่ลำดับตาม อายุนะครับพี่น้องน้องคนแรกนะครับน้องอิจิกะ นิโนะแล้วก็มิคุแล้วก็โยซึบะแล้วก็อิซึกิ นะครับเป็นไงคุณผู้ชมดูจากคลิปแล้วเนี่ย เห็นไหมสัมผัสถึงความละมุนนะครับเดี๋ยวแอดจะมาแบบ วิเคราะห์แต่ละตัวแล้วก็ให้เห็นรายละเอียดของสาวๆนะครับทีละคนกันเลยนะครับ ก็คงต้อง ไล่เริ่มจากน้องอิจิกะก่อนละกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวก่อนที่แอดจะให้ดูรายละเอียด แอดต้องมีตัวช่วยนิดนึง นะครับเพื่อให้เห็นน้องๆได้ ง่ายขึ้นนะครับ ต้องมีตัวช่วย นี่เลยครับ ฐานเจ้าสาวแฝด5นะครับรีวิวเจ้าสาวแฝด5ก็ต้องมีฐานเจ้าสาวแฝด5โอเคนะครับก็มาดูรายละเอียดของน้องคนแรกนะน้องอิจิกะนะครับ ก็ พูดถึงตัวเนี้ยนะครับน้องอิจิกะเนี่ยแอดขอวิเคราะห์นิดนึงก็บอกเลยว่า เป็นตัวที่ทำออกมาได้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ นะครับอย่างเพื่อนๆดูสิครับ เจ้าสาวเนี่ยปกติเขาจะต้องมี ที่เราเห็นกัน กิมมิคจะมีแบบว่าผ้าคลุมผมใช่ไหมก็คือน้องอิจิกะเป็นคนเดียวที่แบบมีผ้าคลุมผมนะครับอย่างน้องๆคนอื่นก็ไม่มีผ้าคลุมผมนะครับแต่ว่าก็จะเป็นแบบลักษณะเฉพาะของแต่ละคนนะครับแต่ของน้องอิจิกะเนี่ยรายละเอียดเนี่ย เขาทำมามีผ้าคลุมผมนะแอดก็เลยรู้สึกแบบน่ารักมากรวมถึงชุดนะครับรวมถึงการจัดท่าจัดทางด้วยนะครับก็ดูสิครับ ก็ชุดก็ เป็นไงสวยเนาะนะครับชุดสวยมากแล้วก็ การจัดท่านะครับน้องมีการแบบดึงกระโปรงอ่ะขึ้นมาข้างหนึ่ง นะครับเพราะว่าเป็นลักษณะก็คือดึงขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวกระโปรงมันจะลากพื้น นะครับ แล้วก็อย่างจุดเด่นของน้องอีกจุดหนึ่งเลยก็คือ นะครับก็มีถุงมือ นะครับเรียกได้ว่าเป็นพ็อปเจ้าสาวที่แบบ จัดเต็มนะครับ คือด้วยความที่น้องอ่ะทรงผมสีผมนะครับ เป็นสีชมพูนะสีชมพูละเลื่อแล้วก็มันก็เลยแบบรู้สึกแบบ ช่างเข้ากับชุดเสียเหลือเกิน <laughs> นะครับเนี่ยคุณผู้ชมดู นะครับแล้วไหนจะมีข้างหลังมีโบใหญ่ๆนะครับแล้วน้องก็แบบ คือทุกอย่างได้หมดนะครับสำหรับน้องอิจิกะนะ อันนี้ให้ดูรายละเอียดนะครับสำหรับ น้องคนแรกต่อมาคนที่สองนะครับน้องคนรอง ก็คือน้องนิโนะนี่เอง นะ ปึ๊บให้ดูเลย นะครับน้องนิโนะเนี่ย ก็ จุดเด่นของน้องเลยนะครับถ้าแอดเปรียบเทียบกับน้องๆคนอื่นนะ จุดเด่นของน้องอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ที่แตกต่างนะครับอันนี้แอด test มาแล้วนะครับก็คือ ไม่ต้องใช้ฐานครับก็สามารถยืนได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้เห็นกันเลย คือชอบมากแอดเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบ เอาโมเดลมายืนโดยไม่ใช้ฐานนะแอดคิดว่ามันสมจริงนะครับเนี่ยปึ๊บเห็นไหม สบายๆเลยนะไม่มีแบบโครงเครงนะ เนี่ยเพราะว่าน้องก็ คุณผู้ชมดูสิครับเนี่ยดูกระโปรงน้อง เห็นไหม ว่าแบบคือยาวติดพื้นนะครับแล้วเขาก็ทำเป็นแบบ เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมคือ สามารถแบบยืนได้โดยไม่ต้องใช้ฐานเลย นะครับ คุณผู้ชมพอแอดหมุนถึงข้างหลัง ดูจุดเด่นของน้องอีกจุดหนึ่ง ก็คือน้องมีการทำสีเล็บนะเป็นสีชมพูซึ่งสำหรับน้องคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนไม่มีนะครับเพราะว่าใส่ น้องสองคนนี้ใส่ ใส่ถุงมือนะครับไม่เห็นส่วนน้องอิซุกิไม่ได้ใส่ถุงมือแต่ก็ไม่ทำสีเล็บนะ มีเหมือนกันอิซุกิเป็นสีเล็บแต่ว่า ไม่เด่นเท่าของนิโนะนะครับของอิซุกิเป็นสีแบบ ครีมครีมนะ ก็เหมือนแบบไม่ได้ทำโยซึบะก็ไม่มีสีเล็บเลยนะครับตามสไตล์น้องแต่คุณดูสิครับน้องนิโนะเนี่ยจัดเต็มเลยนะ เนี่ยสีเล็บเห็นไหม นะครับ สีเล็บเนี่ยเป็นสีชมพูเกือบแดงนะครับแอดก็ไม่รู้เรียกสีอะไรนะครับแต่แบบอันนี้คืออีกจุดเด่นหนึ่งของน้องเลยนะครับ เนี่ยคือสวยมาก แล้วก็แน่นอนว่าเอกลักษณ์ของน้องก็คือมีผีเสื้อนะครับโบผีเสื้ออยู่ที่ผมนะครับโอเค ต่อคนที่3คนที่3ก็คือน้องมิคุ นะครับขวัญใจมหาชนนะครับของเราหลายๆคน ก็ ให้เพื่อนๆดู นะครับก็บอกเลยว่าถ้าให้คะแนนนะ10นะครับ ผมให้เต็ม10เลยนะครับ ส่วนท่านใดจะให้100ให้พันอะไรก็ว่ากันไป นะครับ คือมิคุอะครับ น้องทำออกมาได้ ละมุนคือแบบ บ่งบอกถึงความเป็นตัวน้องมากๆครับ ทั้งการจัดท่าหรืออะไรต่างๆนะชุดเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของน้องก็คือ เนี่ยครับหูฟังสีน้ำเงินของน้องนะครับขนาดใส่ชุดเจ้าสาวนะก็ต้องเอาติดมาด้วย นะครับ แล้วน้องก็ character น้องก็เป็นคนที่คือพูดง่ายๆครับ ยิ้มทีนี่แบบ หวั่นไหวเลยนะครับแค่เธอยิ้มทีไรนี่แบบหวั่นไหว ตลอดเลยนะครับ
元気だった？また会えて嬉しいな。
คือยิ้มแล้วละมุนมากชุดก็เลยแบบว่า นะครับลักษณะแบบอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาแต่ว่าคือเรามองแล้วดูละมุน โอเค ต่อมา คนที่4ของเราก็คือน้องโยซึบะนั่นเอง นะครับ น้องโยซึบะ เอกลักษณ์ประจำตัวของน้องเลย ที่เปรียบเทียบให้เห็นว่าแตกต่างกับเจ้าสาวคนอื่นก็คือกระโปรงจะเป็นกระโปรงที่สั้นกว่าคนอื่นนะอย่างน้องคนอื่นจะเป็นกระโปรงยาวนะครับถึงติดถึงพื้นเลยครับแต่ว่าน้องเนี่ยจะเป็นกระโปรงที่ นะครับถ้าวัดขนาดก็ประมาณเลยเข่ามานิดเดียวนะครับก็แสดงให้เห็นถึง character น้องที่แบบว่า เป็นคนร่าเริงสดใสแมนแมนนะครับทะมัดทะแมง นะครับอาจจะโกโก้เกินเกินหน่อย นะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าน้องอย่างในเรื่องน้องชอบเล่นกีฬานะครับก็ต้องเป็นคนที่แบบชอบไม่ชอบใส่อะไรที่แบบมันยาวมันพลุงพลังมันอาจจะขยับตัวลำบาก อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดอ่ะแอดคิดว่าทำออกมาได้ดีมากๆรวมถึง character ไม่ทิ้ง character ของน้องก็คือ ดอกไม้ที่รัดผมนะครับแต่ว่าไม่ได้รัดเพราะว่าปวดหัวนะ <laughs> นะครับก็ เป็นดอกไม้ที่เข้ากับตัวน้องก็คือสีเขียวนะครับปกติน้องจะผูกโบสีเขียวแต่นี้ก็กลายเป็นพวงดอกไม้สีเขียวมารัดแทนนะครับซึ่งเข้ากับ character มากจริงๆนะครับ โอเค ก็ คนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือน้องอิสกินี่ น้องคนสุดท้องของเรานั่นเอง น้องอิสกิเป็นคนที่ บอกเลยว่า หนักที่สุด นะครับ figure นะหนักที่สุดเพราะว่าชุดน้องอ่ะกุยกรายนะครับ กุยกรายอลังมากๆมากที่สุดแล้วแหละนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู ข้างหลังเนี่ยครับ เนี่ยดูข้างหลังนะ โอ้ดูโบใหญ่ แล้วก็ตรงกระโปรงอ่ะเห็นไหมครับจะเป็นแบบชั้นๆหลายชั้นมากที่สุดก็คือหนามากก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าน้องอิสกิเนี่ยจะกล่องใหญ่ที่สุด นะครับแล้วก็ ตรงผมนะครับน้องก็ มีเอกลักษณ์ของตัวน้องเองนะครับก็จะเป็นโบใหญ่ๆนะครับแปะเอาไว้ที่หัว ด้านขวามือ นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือน้องก็ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของตัวเองก็คือจะมี ดาวติดอยู่ที่ผมฟอยล์ทั้งสองข้างนะครับ ความน่ารักนี่ก็คนนี้ผมให้10เต็ม10เหมือนกันเลย นะครับ โอเคก็ถือว่ารีวิวกันไปครบทั้ง5คนแล้วนะครับของน้องอิสกิก็ที่น่ารักอีกอย่างก็คือตรงข้อมือจะเป็นมีข้อมือและมีดอกไม้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ เมื่อกี้แอดบอกว่าแอดจะมีแบบเกริ่นให้รางวัลน้องแต่ละคนไปใช่ไหมแต่ทีนี้แอดจะมาสรุปดีกว่าว่าตัวแอดเองอ่ะชอบคนไหน นะครับใน5คนนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นแฟนเพจอ่ะพาของเล่นไปเที่ยวจะรู้อยู่แล้วว่าแอดชอบคนไหนแต่อันนี้แอดจะพูดถึงความชอบของการดีไซน์ท่ากับชุดของน้องนะครับรวมถึงสีหน้าท่าทางต่างๆนะครับสำหรับชุดเนี้ย นะครับบอกเลยว่าคนที่แอดชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือน้อง แน่น นะครับน้องอิจิกะนั่นเองนะครับ อย่างที่แอดเกริ่นไปเมื่อช่วงต้นคลิปเหตุผลที่แอดชอบน้องอิจิกะก็เพราะว่า คือ character ที่เข้ากับชุดแต่งงานนะคือแล้ว สีผมชุดอะไรต่างๆครับคือโดยส่วนตัวแอดรู้สึกชอบมากๆนะครับส่วนคนที่2เนี่ย เลือกยากนะครับเลือกยากแต่ว่าขอให้เป็น น้องอิซึกิแล้วกันนะครับให้ความพยายาม <laughs> ความอลังของชุดน้องนะครับทีนี้เพื่อนๆท่านใดที่ ดูชุดนี้แล้วนะ แล้ว สิ่งที่แอดอยากจะบอกอย่างก็คือชุดนี้เป็นชุดที่ถอดแบบมาจากอนิเมะออกมาจาก The Movie จริงๆแบบ 100% นะครับไม่เชื่อ ทุกท่านมาดูนี่ นะครับแอดใส่เสื้อเจ้าสาวแฝด5 The Movie มาแล้ว นะครับนี่ นะครับก็ไม่ได้ขายของนะ <laughs> จะเทียบให้ดูนะครับว่าชุดน้องเนี่ย เหมือนกับใน Movie เลยนะครับน้องอิจิกะเห็นไหม นะครับเหมือนเลยนะครับมีผ้าคลุมผมนะครับชุดนะครับ detail ต่างๆเทียบให้ดู นะครับเอาน้องมาเทียบตรงเสื้อเลยนะครับเทียบให้ดูนี้ ส่วนน้องนิโนะ นะครับ ก็เหมือนเหมือนกัน นะครับเหมือนเหมือนกันเป็นชุด นะครับลูกไม้เกาะอก นะครับ ก็สรุปคือเหมือนทุกคนนะเนี่ยคือทำให้ชุดเนี้ยเป็นชุดที่กำลังจะขายดีและหายากมากถึงมากที่สุดดังนั้นแนะนำเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนเรื่องนี้นะ ชุดเนี้ยเป็นชุดที่แอดอยากจะบอกว่าห้ามพลาดนะครับจริงๆชุดเจ้าสาว ในเรื่องเจ้าสาวแฝด5มีอีกหลายงานนะก็คือ มีงานที่เป็น fig scale ด้วยคืองานใหญ่เลยอะนะครับแล้วก็งานอีกงานหนึ่งที่เป็นงานกล่องนะครับของค่ายเซกาหรือไงนี่แหละนะครับแต่ว่าจากที่แอดฟันธงมาแล้วเนี่ยแอดให้คะแนนชุดนี้มากที่สุดนะถ้าแบบเอา3ชุดนั้นมาเทียบคือ ถ้าเทียบถึงเรื่องของราคาและคุณภาพอะครับชุดเนี้ยราคาอยู่ในปริมาณที่จับต้องได้นะครับก็คือเฉลี่ยต่อตัวเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณพันปลายๆถึง 2,000 ต้นๆ นะครับแต่อย่างชุดที่บอกว่าที่เป็น fig scale อ่ะอันนั้นราคาคือโดดไปเลยนะครับก็ จะตัดสินใจซื้อก็ต้องคิดให้ละเอียดนะครับเพราะว่าคือแค่ตัวหนึ่งเนี่ยราคาโดดเลยคือตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะสามารถซื้อชุดเนี้ยได้เกือบทั้งชุดเลยนะครับแอดก็เลยถึงแนะนำว่าชุดเนี้ยเป็นชุดที่ สามารถซื้อได้ทุกคนนะครับและแฟนแฝด5ทุกคนจำเป็นต้องมีนะครับโอเคก็จบสวยๆแบบนี้แหละนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ไม่ว่าจะผ่านทางเข้ามาชมหรือว่า fanpage พาของเล่นไปเที่ยว นะครับก็ยังไงอย่าลืมกด Subscribe นะครับช่อง Toysgotravel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจพาของเล่นไปเที่ยวด้วยนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ